อ้ำชอบทำผมบ่อยมาก จนผมอ้ำน่ะแห้งเสีย อ้ำเลือกซันซิลสูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสีย ที่มี Olive Serum ฟื้นบำรุงผมแห้งเสียเส้นต่อเส้น ให้ผมนุ่มสวยสุขภาพผมดูดีขึ้น อ้ำใช้แล้วผมดูดีขึ้น เหมือนผู้หญิงอีก 96%ที่เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าสามารถฟื้นบำรุงผมแห้งเสียได้ใน 10 วัน ซันซิลสูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสีย
ถึงเพื่อนจะเชื่อ7วันผมขาดร่วงลดลงวีไม่เชื่อค่ะ ผมวีแห้งเสียขนาดมือสางยังขาดติดมือ ต้องพิสูจน์ค่ะ วันนี้เหรอคะ มือสางขาดร่วงน้อยลงค่ะ
Dove Treatment Mask ด้วย Repairing Serum 2 เท่า ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงใน 7 วันหลังการใช้ 2 ครั้ง
สุขภาพผมดูดีขึ้นต่างจากทรีทเมนต์ที่เคยใช้นะคะ
Dove Hair Fall Therapy System
วิเชื่อแล้วค่ะ เหมือนเพื่อนที่เกรฮาวเลย
ความลับผมสวยทุกวันน่ะเหรอ ครีมบำรุงผมที่เพิ่มพลังบำรุงของทรีทเมนต์เข้มข้นขึ้น 50%ใหม่ Sunsilk Daily Treatment Conditioner ด้วยเนื้อครีมเข้มข้นช่วยบำรุงผมได้อย่างล้ำลึก เสน่ห์ผมสวยที่ดึงดูดได้ทุกสายตา พบประสบการณ์ใหม่เพื่อผมนุ่มสวยสุขภาพดีได้ทุกวัน ด้วยพลังบำรุงของทรีทเมนต์เข้มข้นขึ้น 50%ใหม่ Sunsilk Daily Treatment Conditioner
ไม่รู้จริงๆว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้น
ดังต้องมนต์สะกดแห่งความนุ่มสวย
ผมเธอนุ่มมาก
ซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย ด้วย Milky Micro Moisturizer ซึมซาบช่วยคืนความชุ่มชื่นให้ผมแห้งเสีย เพื่อผมนุ่มสวยกว่าที่เคยสัมผัส จนผู้ชาย 90 ใน 100 คนต้องหลงไหล แบบเวียซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย ทำไมดารายอดนิยมถึงเลือกซันซิลขนาดปั๊ม
เพราะผมอ้ำแห้งเสียบ่อยมากซันซิลสูตรที่ดีที่สุดของอ้ำช่วยฟื้นบำรุงผมแห้งเสียใน 10 วัน วันนี้ประหยัด 90 บาท ขนาดใหม่ 1,000 มิลลิลิตร แค่ 199 บาท
เป็นผู้หญิงต้องดูดีเสมอ ไม่ว่าทำอะไรชาต้องมั่นใจ ยิ่งใต้วงแขนเนี่ย ต้องรู้สึกแห้งสบาย ชาเลือกใช้เรโซนาโรอัพทุกครั้งหลังอาบน้ำ พิสูจน์แล้วเรโซนาโรอัพลดเหงื่อได้ดีกว่า ถึงรู้สึกแห้งสบาย เรโซนาปกป้องเหงื่อและกลิ่นกายได้ดีกว่า
X เมื่อไหร่ได้เรื่อง
Think Use Mercedes. Think Amon Rachada.
นี่คือฮิตโต้ใหม่มีมิ้นท์ถึง2ชั้น อย่าเข้าใจผิดนะครับฮิตโต้ไม่ได้ช่วยให้วิ่งเร็วขึ้น แต่จะช่วยแบ่งปันความหอมสดชื่นไปถึงคนข้างๆฮิตโต้สดชื่น2ชั้นมั่นใจ
Euro
นั่นอะไรอ่ะ
เปิดกล่องวิเศษพบความสดใสคืนต้นไม้ให้ธรรมชาติสร้างโต๊ะเรียนให้เด็กไทยมอบโอกาสได้โชคนำกล่องเปล่าเข้ากระบวนการรีไซเคิลวันนี้ถึง 20 ธันวาคมศกนี้โครงการกล่องวิเศษเปิดทีไรให้โลกให้โชคให้เด็กไทยโดยอัมพลฟู้ด
เมื่อก่อนจะทำกับข้าวทีต้องคอยลุ้นค่ะว่าจะเค็มไปหวานไปหรือว่ารสจะกลมกล่อมไหมแต่ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะเพราะ
ใหม่คนออร่อยชัวร์ผงปรุงครบรสอาหารอร่อยลงตัวไม่ขาดไม่เกิน
ลองคนออร่อยชัวร์สิคะ
การทำอาหารไทยนี่ต้องหั่นต้องซอยต้องตำต้องโขลกอันนี้มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของแกงไทยรอยไทยรวมไว้หมดแล้ว ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย
รอยไทยทันใจอร่อยจริง
อัมพลฟู้ด
แกงจืดต้องใส่ผักใส่หมูแบ เอ๊ะทำไมแกงจืดของคุณแม่ไม่เห็นจืดเลยอ่ะ
อ๋อแม่ใช้ก้อนนี้ลูกเนี่ยหัวใจของน้ำซุปเลย
ด้วยส่วนผสมของเนื้อหมูมากกว่าผงปรุงรส2เท่าในขนอซุปหมูก้อน
น้ำซุปหวานใช่ไหม
งั้นอันเนี้ยเรียกแกงจืดจืดส่วนของแม่เรียกแกงอร่อย
เปลี่ยนแกงจืดเป็นแกงอร่อยต้องคนอก้อน
ตอนทำอาหารเนี่ยบางครั้งแทบจะหาเวลาว่างไม่ได้เลยโชคดีนะที่มีรอยไทยสะดวกทำง่าย อร่อยเหมือนที่ครูปรุงเองเลย
รอยไทยทันใจอร่อยจริง
อัมพลฟู้ด
โอ้ยการทำครัวมันน่าเบื่อจริง นางฟ้าสตาร์เวลมาแล้วค่ะ เครื่องครัวสตาร์เวลช่วยคุณได้สตาร์เวลผลิตภัณฑ์หรูคู่ครัวคุณที่ confirm สตาร์เวล
ฝนยังไม่หยุดเลยอ่ะไม่ไหวเลยต้องกำจัดกลิ่นเหม็นอับจากเสื้อผ้าก่อนนะ
ใช่ ซักใหม่ดีกว่าด้วย Comfort Ultra เป็นครึ่งฝาได้ผ้าหอมนานถึง 7 วันแม้จะตากเสื้อผ้าในร่ม
จัง one two three Comfort Ultra หอมนาน 7 วัน
คราบแห้งกรังแบบเนี้ยต้อง Riz Excel Oxymax
ออกไหมลูก ออกซิแม็ก
Riz Excel ซักหนึ่งครั้งสะอาดชัวร์
เติมเท่าไรไม่เคยเต็ม
เติมเท่าไรไม่เคยพอ เติมจนรักแร้ขาวแล้วก็ยังเหม็นเหม็น
นี่ เรโซนา mini stick แค่ครั้งเดียวเอาอยู่ไม่ต้องเติม
เห็นแก่จมูกฉันเถอะ
เรโซนา mini stick
ใหม่โฟมล้างหน้า Pond's Perfect Matte ด้วยตัวขจัดความมันนับล้าน จึงขจัดสิ่งสกปรกและความมันได้อย่างหมดจด บอกลาหน้ามัน ให้ผิวคุณสวย ใส ใหม่โฟมล้างหน้า Pond's Perfect Matte ช่วยลดความมันจนพ่อเป็นกังวล
ทุกๆวันที่อาบด้วยลักซ์ครีมอาบน้ำยิ่งทำให้ผิวคุณรู้สึกนุ่มขึ้น นุ่มขึ้น และนุ่มขึ้น เพื่อผิวที่เนียนนุ่มขึ้นทุกครั้งที่อาบน้ำลัก
ครีมนวดผมของคุณรับมือกับผมเสียได้ไหม ลอง Dove conditioner ผสมทรีทเมนต์ใหม่ ให้ผมเสียมากกลับดูดีขึ้นทุกวัน ใหม่ Dove conditioner ผสมทรีทเมนต์
จะดัดแปลงใส่สีแค่ไหน พลอยก็ไม่กลัว เพราะพลอยใช้ Clear Dry and Damage Repair ใหม่ ที่ช่วยขจัดรังแคและฟื้นบำรุงผมแห้งเสีย วันนี้ให้ผมนุ่มสวยไม่มีรังแคได้ในราคาพิเศษก่อน 30 มิถุนายนนี้
ใหญ่มาก
อะไรใหญ่เหรอคะ
ใหญ่ เอาแกะกระดุมเสื้อเลย
ต้องถอดเสื้อเลยเหรอ
แกะเลยแกะเลย โตแล้วไม่เจ็บ
สู้ๆนะครับ เชื่อก๊อตนะครับ
ดีแม็กแพลทินัมเป็นไงบ้างครับ
อีซูซุยิ่งขับยิ่งประหยัดน้ำมัน
นี่ไง ยิ่งใช้
ยิ่งรวย รวย
บรรทุกก็เยอะ ยิ่งวิ่งยิ่งกำไร
ยิ่งใช้
ยิ่งรวยรวย
ราคาขายต่อดี ไม่มีตก
ยิ่งใช้
ยิ่งรวยรวยรวยประหยัดจริง คุ้มจริง
อีซูซุดีแม็กซ์แพลทินัมยิ่งใช้
ยิ่งรวยนะครับ
ที่นี่เบนซ์อมรรัชดารวมรถเบนซ์มือ 2 คุณภาพ รถที่น่าจะแนะนำในวันนี้นะครับ SLK 200 Compressor ปี 2006 ที่มีขนาดเครื่องยนต์ 4 สูบ 1,800 ซีซี ระบบเกียร์อัตโนมัติราคาเนี่ยตั้งไว้ที่ 3,288,000 บาท แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมโทรมาจองด่วนครับ ภายในสัปดาห์นี้จะได้รับส่วนลดพิเศษทันที 188,000 บาทนะครับทำให้ราคาเนี่ยลงไปอยู่ที่ 3,100,000 บาทเท่านั้นนะครับและนอกจากนั้นครับรับไปเลยครับทองคำหนัก 1 บาท และยังได้รับประกันอะไหล่ฟรี 14 รายการนาน 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร สิทธิพิเศษทั้งหมดนี้นะครับมีให้คุณผู้ชมถึงวันที่ 31 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เท่านั้นนะครับ ถูกใจและอยากเป็นเจ้าของโทรด่วนเลยนะครับ ที่ 029390055 หรือสายด่วนครับ 0841387111 ครับ
อีซูซุนะครับ เชื่อก๊อตนะครับ
ดีแม็กซ์แพลทินัมเป็นไงบ้างครับ
ช่วงล่างแกร่งเกาะถนนทรงตัวดี ยิ่งวิ่งยิ่งได้เงิน
มั่นใจ ยิ่งใช้
ยิ่งรวย
รวยอ่ะ
ดีแม็กใช้ได้นานทนยิ่งใช้ยิ่งคุ้ม
ยิ่งใช้
ยิ่งรวยรวย
ศูนย์บริการเยอะ สะดวกยิ่งขับ ยิ่งอุ่นใจ
ยิ่งใช้
ยิ่งรวย ประหยัดจริงทนจริง
คุ้มจริง
อีซูซุดีแม็กซ์แพลทินัมยิ่งใช้
ยิ่งรวยอีซูซุนะครับ
ลองทายสิครับว่าเครื่องหมายอย.ที่มีเลขกำกับ 13 ตัวเนี่ย2ตัวแรกหมายถึงอะไร และกังหันลมนั้นเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ แล้วสุดท้ายใครจะพิชิตคำตอบเป็นสุดยอดคนเก่ง The Champion ประจำสัปดาห์ลุ้นกันได้ศุกร์นี้ครับ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 25 นาที
นี่ผมไปโดน Black Magic มาเหรอครับเนี่ย
ฉันพกมาพอดีอะ Black Magic อะ
ขอบคุณมากครับ Black Magic ไม่ใช่ Black Magic คือไสยศาสตร์ มนต์ดำ
กลับมาแล้วช่วง Speak Out ใน Chris Delivery ทุกวันศุกร์ 3 ทุ่ม 20 ครับ
ปีนวลยัวยวนหัวยุด
ก็ใหญ่กว่า
หอยนี่คือใหญ่แล้วนะหอยนี่คือใหญ่ๆโอเคถือว่าใช้ได้เลย
หอยเยอะ